ครับสงสาร ฝรั่ง จังเลยครับช่วงนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆครับดูเหี่ยวหมดเลยครับนี่ อันนี้ผมรดน้ำทุกอาทิตย์นะครับ ก็สืบเนื่องด้วย เวลาไม่ค่อยมีเนาะนี่ฮะ ก็ วันนี้ต้องมารดน้ำให้แล้วต้อง ช่ำๆแล้วครับวันนี้ ช่ำๆร้อนจริงๆครับ ของเรานี่ใกล้น้ำนะครับนี่จะมีแหล่งน้ำอยู่ แต่ก็ อาบน้ำไม่ได้แล้วครับฝรั่ง ชุ่มฉ่ำแล้วครับวันนี้ ทั้งวันแล้วครับ เวลาเราก็ไม่ค่อยมีครับนะ ก็เอาเท่าที่ได้ กำลังงามเลยครับ กำลังงามเลยครับ แต่แดดแรงมาก ครับนี่ กำลังรับทานเลยครับ ฝรั่งไส้แดง หงส์เป่าสือ